ปืนพลังงานไฟฟ้า Electroshock Weapon ขั้นร้ายแรงกว่าปืนช็อตไฟฟ้า อาวุธไฟฟ้าคืออะไร ปืนพลังงานไฟฟ้าเป็นอาวุธที่ใช้กระแสไฟฟ้าส่งผลต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อของเป้าหมาย แนวคิดหลักคือการทำให้สูญเสียการควบคุมชั่วคราว ไม่ใช่การทำลายด้วยกระสุนแบบดั้งเดิม จึงถูกจัดอยู่ในกลุ่มอาวุธพลังงานกำกับผลกระทบ จากปืนช็อตไฟฟ้าสู่ระดับที่รุนแรงกว่า ปืนช็อตไฟฟ้าทั่วไปมุ่งเน้นการหยุดยั้งระยะสั้น แต่เวอร์ชั่นที่ก้าวหน้ากว่าเพิ่มระยะทำการ ความเสถียรของกระแสและรูปแบบการส่งพลังงานทำให้ผลกระทบต่อร่างกายรุนแรงและยาวนานขึ้น จึงถูกพัฒนาเพื่อการควบคุมสถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่าเดิม เทคโนโลยีเบื้องหลังพลังไฟฟ้า ระบบสมัยใหม่ใช้การควบคุมแรงดัน ความถี่และช่วงเวลาการปล่อยไฟอย่างแม่นยำ เพื่อให้เกิดผลต่อระบบประสาทโดยตรง เซ็นเซอร์และวงจรอัจฉริยะช่วยปรับระดับพลังงานตามสภาพแวดล้อมและเป้าหมาย ลดความผิดพลาดจากการใช้งาน การใช้งานและขอบเขตบทบาท อาวุธไฟฟ้าขั้นสูงถูกมองว่าเป็นทางเลือกกึ่งไม่ถึงตายสำหรับการควบคุมฝูงชนการจับกุมหรือภารกิจที่ต้องการหยุดยั้งโดยลดความเสียหายถาวร อย่างไรก็ตามระดับพลังที่สูงขึ้นก็ทำให้ความเสี่ยงเพิ่มตามไปด้วย ข้อถกเถียงด้านความปลอดภัยและจริยธรรม คำถามสำคัญคือเส้นแบ่งระหว่างไม่ถึงตายกับอันตรายถึงชีวิตผลกระทบต่อผู้มีโรคประจำตัวระยะเวลาการช็อตและการใช้เกินความจำเป็นล้วนเป็นประเด็นที่ต้องกำกับอย่างเข้มงวด อนาคตของอาวุธพลังงานไฟฟ้า การพัฒนาต่อไปจะเน้นความแม่นยำการควบคุมระดับพลังและการตรวจสอบผลกระทบแบบเรียลไทม์เพื่อให้การใช้งานปลอดภัยและรับผิดชอบมากขึ้น พร้อมกฎหมายและมาตรฐานที่ชัดเจน สรุป ปืนพลังงานไฟฟ้าที่รุนแรงกว่าปืนช็อตไฟฟ้าคือวิวัฒนาการของอาวุธหยุดยั้งสมัยใหม่ แม้จะมีศักยภาพสูงแต่ก็ต้องมาพร้อมการควบคุมและจริยธรรม เพื่อไม่ให้เทคโนโลยีที่ตั้งใจลดความสูญเสีย กลายเป็นความเสี่ยงรูปแบบใหม่แทน